อันสวัสดีเด้อค่ะเด้อสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อ <laughs> อันคันได้กินลาบซีนอย่าลืมแจวแพ้วผัก ได้กินผ้าเงินผ้าคำก็อย่าลืมกระเบียนเฮี้ยนหางเฮี้ยนห่างกันยังว่ากันยังว่า โอ้ยพี่น้องเอ้ย อันสวัสดีเด้อค่ะเด้อ <laughs> โอ้ยมานำเสียงล่ำเสียงรองสันดอกพี่น้องเอ้ยกันยังว่ามา Liveสดรถ vios พี่น้องเอ้ยขายเถือกขายถือฝ่าวซื้อเอาเด้อพี่น้องเด้อกันยังว่า <laughs> เอา เอาเข้ามาพี่น้องมาหวัดดีพี่น้องชื่อหม่องบอนเด้อค่ะเด้อที่กำลังรับส้ม Liveสดไม่ไงสีอยู่ เอามาแช่กันพี่น้องเอ้ยแม่สิซุปบักมี่สู้กินแรงเด้อนี่เด้อ <laughs> เออเอาใส่ตาไว้แม่สิซุปแรงพี่น้องเอ้ย มาเอาปลานิ่นสันดอกว่ามาเอาปลานิ่นเห็นว่ามงคลคาร์เซ็นเตอร์เพิ่นรถแจกปลานิ่นสันดอกว่าแม่ว่าเสียไปปนซุปใส่บักมี่ <laughs> มากับบ่ท่านเพิ่นจ้อยมาหลงมือกันยังว่าเออมาหลงมือกันยังว่าแม่หลดว่าสิมาเอาปลานิ่นไปปนซุปใส่อันซุปบักมี่อยู่พี่น้อง <laughs> โอ้ยบ่เป็นหยังมาหลงมือหลงสาวหลงแว่นพี่น้องเอ้ยโอ้ยเอาดีๆเด้อเออเอาพี่น้องวัดดีพี่น้องชื่อน้องอ่าชื่อมองบอลเด้อค่ะเด้อพี่น้องป้องปายเนาะค่ะเนาะเอออยู่กันกับย่ายชีเนาะค่ะ <laughs> โอ้ยมันก็เฮียถิ่มพี่น้องเอ้ยตาไม่แย่ก็ได้เนาะเอออันสวัสดีพี่น้องป้องปายนะคะเออ เออเอาใส่ตาไว้พี่น้องเอ้ย อันหวัดดีเด้อค่ะเด้อหวัดดีพี่น้องสู้หมองบอน โยย้อนน้ำกันพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งรถเอาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ไม่ใหญ่ขายเถอะขายถือกันยังว่าถือโพดถือโพดมาซื้อเอาเด้อมาซื้อเอาเด้อมงคลคาร์เซ็นเตอร์พี่น้องเอ้ยรถ vios ขี่ดีขี่ดีการันตีโรยใหญ่สีนะคะเออกดไลค์กดแชร์ให้พี่ให้น้องเฮาเออสวัสดีพี่น้องป้องไปสุขูสุขคนเด้อค่ะเด้อพี่น้องเอ่ยสวัสดีพี่น้องสู้หมองสู้บอลเออรับส้มไหลสดกดไลค์กดแชร์พี่น้องเอ่ยกดไลค์กดแชร์ให้แม่พร้อมเด้อค่ะเด้อเข้ามารับส้มไหลสดไม่ใช่สีขั้นนี้ขายถือขายตัดขายสดพี่น้องเอ่ยอยากได้ขั้นถือขั้นโก้มามงคลคาร์เซ็นเตอร์ของดีของดีกันยังว่า <laughs> มาเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยราคาบ่ต้องบอกกันหลายใหญ่ห้างราคาแสนสองหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นมาซื้อเอามาซื้อเอามาซื้อเอาพี่น้องสุดติดต่อเลขแขนไม่ใช่สีนะคะเด้อ <laughs> เออยังก็ได้ โอ้ยเลขขาบ่ละเออแม่ก็ว่ามันเลขแขนพี่น้องเอ้ย <laughs> เลขแขนไม่ใช่สีนะคะเด้อเออเดี๋ยวไม่ใช่สีบอกเบอร์เลขแขนไม่ใช่สีไว้ดอกเออทักทายเข้ามากดไลค์กดแชร์พี่น้องเอ้ยอยู่ทั้งกอกทั้งไก่ดอกพี่น้องดอกเมื่อวานนี้พลรถแจกปลานิ่นล้างอ้วอ้วเข้ามาที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ไม่ใช่สีเราหลงมือกันยังว่าเออไปซื้อบักมี่อยู่ตลาดบ้าน <laughs> บ้านคุ้มใต้กันยังว่าเออแม่ว่าสิมาแวะเอาปลานิ่นกันยังเอาเบิดซ้ำพี่น้องเบิดแต่ว่านผุดพี่น้องเอ่ยกันยังว่าอืม อันสวัสดีพี่น้องป้องปายเด้อค่ะเด้อเออที่กำลังรับส้มไหลสดมาเยสีนะคะเออหวัดดีพี่น้องสุหมองบอลมื้อนี้แม่สีไหลสดเออรถตัดพี่น้องเอ่ยขายเซ่ขายถึกพี่น้องเอ่ยฝ่ากมาซื้อเอาเด้อครับดี ดีขั้นนี้กันยังว่าเออ <laughs> แสนสองเท่านั้นเออผู้ใดกำลังรับส้มไหลสดทักทายเข้ามานะคะแม่ใหญ่สีจะพาเบิ่งเนาะค่ะเนาะเออแม่สิพาย่างเลาะเบิ่งเด้อค่ะเด้อเอาพี่น้องเอามาเบิ่งเอาภายนอกภายในดีดีเอาให้กันยังว่าเออเบิ่งเอาแม่สิพาย่างอ้อมรถเบิ่งซะก่อนเนาะค่ะเนาะเออรถ vios TOYOTA VIOS เด้อพี่น้องเด้อเออ TOYOTA VIOS เออ มีตะขั้นงอมงามมีตะขั้นโกโก้ราคาถูกราคาดีพี่น้องเอ่ยเออ เอายางเบิงแม่สิพายางอ้อมเบิงซะก่อนเนาะค่ะเนาะ กดไลค์กดแชร์เด้อลูกเต้าเราได้ไม่ใช่สีก็ได้กันยังว่า ออนลาบอกออนลาวีเกตบ้านออกมาที่ลูกแม่กันยังว่า <laughs> เออกดไลค์เด้อค่ะเด้อกดไลค์เด้อค่ะเด้อ เอาสวัสดีพี่น้องป้องปายรถราคาถูกรถราคาถูกเออ เอามาพี่น้องมาสวัสดีพี่น้องสุขหมองบอลเด้อค่ะเด้อที่กำลังรับส้มไหลสดมาเยสีสวัสดีพี่น้องสุขหมองบอลนะคะเออแม่สิโยย่อนสู่เบิงกันยังว่ารถที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์รถราคาถูกพี่น้องเอ่ยมาเบิงเอาเออ มาเบิงเอามาซื้อแม่สิซุปบอกมีสู้แถมพร้อม <laughs> อาวัดดีนะค่ะเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดกำลังรับส้มกดไลค์กดแชร์กดสวนสาธารณะให้แม่พร้อมกันยังว่าคุณสายน้ำ เอฟ ซี แย่สีเอ้ยล่ะเอ้ยขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะมาโยมาหย่อนกับแม่เด้อค่ะเด้อย่ามคำแม่งมาก่อนแม่สิไปเอางัวเขาคอกกันยังว่า <laughs> เออ อันลดราคาถือพี่น้องเอ้ยโยหย่อนไปน้ำกันอ่ะ อ่ะเดี๋ยวแม่สิพาเบิ่งทางในเด้อค่ะเด้อ รถสองแสน อ่ะ ยังก็ละ
แสนสองมันสองแสน
แม่ว่าเท่าไรก็โอ้ <laughs> หลงสาวสองแสนแม่บ่ขายมันแพงโพดแม่ขายอยู่วังแสนสองเก้าอันอันแสนสองเก้าพันเออแม่ก็หลงสาวต่อพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาเขามาเอาเบิ่งเอามาเอาเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย เฮียก็ออกได้พี่น้องเอ้ยมันห่อนมันเอากันยังว่าอืม สวัสดีเด้อค่ะเด้อผู้ใดอยากได้รถงามๆรถโกโก้ขี่เท่ๆเนาะค่ะเนาะมามงคลคาร์เซ็นเตอร์เด้อค่ะเด้อเออรถราคาดีรถราคาถูก ที่ทำไดไปจะมาขายถึงซ้ำพี่กันยังว่าเออพ่อค้าพ่อขายก็เอาไปขายต่อไม่ไงกับบ่ว่าได้พี่น้อง <laughs> รถมันถูกรถมันดี vios สีทองขั้นโกของย่ายสีนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยการันตีโดยย่ายสีขี่ดิบขี่ดีขี่มวนเนาะค่ะเนาะขี่นี่บ่ได้เดาเงียบเดาเงียบไปได้พี่น้องเอ้ยไปจวดให้ก็จะลวดผลพี่น้องเอ้ยก็ยังว่า <laughs> เออ อ่ามาเบิ่งไพ่ในพี่น้องมาเบิ่งไพ่ใน เออ แม่สิว่างตาไว้ซะก่อนเด้อเอาเขามาน้ำแม่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเอา คันละแสนสอง เออ นี่ละแม่สิพาขี่ไปตลาดตะลี่ไปได้ไปเบิดสู่หมองบอนพี่น้องเอ้ยแอร์ก็เย็นช่วยสวยเออหวัดดีพี่น้องป้องไปสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อที่กำลังรับส้มไล่สดมาไงสีอยู่กันยังว่าเออ <laughs> ได้หยังเนาะกินแรงพี่น้องเอ้ยซุปบอกมีเด้อมาเอากับแม่ไงสีกันยังว่ามื้อนี้สิซุปในดอกดอกพี่น้องเอ้ยบ่ได้ใส่ปลานิ่นคือเพิ่น <laughs> เออมาเอาปลานิ่นบ่ท่านเพิ่นสันดอกพี่น้องเอ้ยเออ เอาพี่น้องป้องไปเด้อค่ะเด้อ พี่น้องป้องไปซื้อขู่สุคนเนาะค่ะเนาะที่กำลังรับส้มไล่ย่ายสีอยู่ <laughs> เอามาเบิ่งหลามาเบิ่งหยับเข้ามาให้พี่น้องเพิ่นได้เห็นขั้นใกล้ๆกันยังว่าขี่ดีพี่น้องเอ้ยสิไปหันซ้ำใดก็เหยียบใส่รถกันยังว่าเออ
พอตอนครับ
เออ
ไลฟ์ยังไม่เสร็จครับ
เอาเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยภายใน เบิ่งแม่สิเปิดเครื่องเสียงสู่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เติมเพลงไหนหรือว่าอยากจะฟังเพลงไหนกับเรานะคะ
บวน เอออยากจะฟังเพลงใดกับยายสีเด้อค่ะเด้อ
สามารถที่จะเพิ่มเติมมาได้เลย สี่แปดแปด เก้าแปดแปดห้า ศูนย์สี่ห้า สองสี่ศูนย์
เออ
แปดแปดแปด ส่วนในช่วงเบรกนี้ขอบคุณกับการเพิ่มเติมออเดอร์เมนูเข้ามาเพราะผ่านทุกช่องทาง
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เปิดแอร์ให้เย็นๆก็ได้พี่น้องเอ้ย นี่เครื่องเสียงดิบดีพี่น้องเอ้ยขั้นโก้ขั้นเทแสนสองเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อราคาบ่พอกบ่แพงเด้อพี่น้องเด้อมาซื้อเอาถือโพดโพปานบอกโบ้บอกแตงนะคะเออเบาะนั่งเบาะขางเบาะหลังก็โอ้ยจะมันดีจะมันกว้างมันไกลเอออันย่างก็เอา ยังก็ละ บ่ช่องบังสินจะของสันได้เหยา <laughs> เออบ่ดอกแม่สิเบิ่งกระโปรงแม่สิเปิดกระโปรงเออกระโปรงไทยเออกระโปรงไทยเนาะหลาเนาะเออผู้ใดกำลังเบิ่งกำลังส้มเนาะค่ะทักทายเขามาเด้อเขามาเด้ออยากได้รถขั้นโก้ขั้นงามเออราคาบ่แพงที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ไม่ใช่สีการันตีเนาะค่ะเนาะเออแม่เปิดละบ่ล่ะเหรอ ใส่ละละมองเปิดแม่ <laughs> ใส่แต่ช่องบังซะก่อนเออ อันแม่เปิดละบ่โอ้ลืมเอากุญแจมากันยังว่าหลงหน้าหลงหลังเออก็จังแม่เปิดละบ่แม่นบ่ล่ะเออเปิดมาเออ เออเปิดละละเออ เออเปิดแล้ว <laughs> ลงเจ้าพี่น้องเออเปิดเป็นแต่กระโปรงเจ้าของนี่ละกระโปรงรถกับบ่ค่อยถนัดปานใดกันยังว่าเออเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยกันยังว่าเด้อทางหลังกว้างแป้นเอิดเติดเอาผัวหน่อยซุกไว้สองคนกันยังเก็บได้เด้อได้ฮอดสามผุนสันดอกพี่น้องเอ้ยเออมาเบิ่งเอาเด้อมงคลคาร์เซ็นเตอร์ขายบ่แพงได้เออราคาแสนสองหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นผู้ใดบ่ซื้อก็ ซ่าบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อขั้นถือขั้นบ่แพงแนวนี้มงคลคาร์เซ็นเตอร์มาเบิ่งเอา <laughs> ย่ายสีขึ้นก็ได้ตัวนี้พี่น้องเอ้ยมันกว้างมันโพดมันโพขั้นบ่แพงเด้อพี่น้อง <laughs> เออเฮ็ดไปทั่วย่ายก็ได้กันยังว่าบ่แม่สิสาธิตสู่เบิ่งกันยังว่ามันกว้างเนาะพี่น้องเนาะมันกว้างมันกว้าง <laughs> แม่สิเอาสอบใส่ก็ได้เด้อนี่เด้อเออสิไปทงไปหน้าเออขี่รถ vios ขั้นโกได้ฮอดกระสอบนี่ยัดใส่ท้ายมันไปโลดพี่น้องใส่ฮอดได้สอบทานหมดเด้อเออรถโกโก้แนวนี้บ่ได้บรรทุกได้สู้ยางพี่น้องเอ้ยบรรทุกได้ฮอดทองว่าแต่มีทองเอาบรรทุกให้ไปนั่น <laughs> ได้ฮอดทานผุดพี่น้องเอ้ยใส่สอบไปเนาะเออคืออันคู่มือนี่ไปขึ้นบอกยางเนาะพี่น้องเนาะเออได้บอกยางมาหลายเออไปเก็บผักติ้วมาซุป <laughs> เอาสัตว์ยัดใส่ทั้งหลังพี่บอกกว้างได้สิบสอบผุดพี่น้องเอ้ยกันยังว่ามันกว้างโพดกว้างพอเออ ถือโพดพวกบอกว่าบอกแต่งกันยังว่าพี่น้องเอ้ยสาธิตสู่เบิงยังว่ามันกว้างพ่อโลกกันยังว่า <laughs> รถดีรถโก้กันยังว่าแสนสองติดต่อเข้ามาเด้อติดต่อเข้ามาใส่ละเล่แขนไม่ไงสีเล่แขนอยู่ใส่ละเนาะเล่แขนทักลูกอันทักอันท่านผู้ส้มเด้อล่ะเด้อเออเอามาเบิ่งทางหลังพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งทางหลังแม่สิยับสู่เบิงเออ เออเบิ่งเอาทั้งหลังพี่น้องเออ <laughs> เดี๋ยวมือหน้าสิเอาผัวหน่อยมารีวิวนำเออ เอานั่งเข้าไปพี่น้องเอ้ยกว้างกว้างกว้างพี่น้องเอ้ย เออ ไปจังสี่ก็ได้ตัวพี่น้องเอ้ยเนาะไปทั้งกวงทั้งไกลพี่น้องเอ้ยบ่ได้ลำบากลำบนเด้พี่น้องเอ้ยสิไปสัมโพธพระกัน <laughs> ไม่ใช่สีคุมเหนือ ไม่ใช่ใสคุมใต้นั่งไปน้ำกันพี่น้องเอ้ยไปสมโพธิพระก็ได้เด้อให้ผัวหน่อยครับให้ว่าสันเนาะเออไปสมโพธิพระ <laughs> เออเอออยากได้รถขั้นโกเด้อพี่น้องเด้อเออมงคลคาร์เซ็นเตอร์บ่เปลืองน้ำมันดอกพี่น้องเอ้ยซื้อเอาไปใส่พี่น้องเอ้ยฝ้าวซื้อเอาเนาะไม่ใช่ก็อยากขายได้ไม่ใช่อยากขายพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่ค่าเลขกับบ่อึดพี่น้องเอ้ย เออผู้ใดอยากได้รถขั้นโกขั้นงามเด้อค่ะเด้อราคาถึกๆจังซี่มีที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์เท่านั้นเด้อค่ะเด้อพี่ ติดต่อเข้ามาหายายสีนะคะเดี๋ยวให้แม่ยายสีใช่ล่ะเออยายสี เออทักทายเขามาเด้อค่ะเด้อเว้าเล่นเว้าหัวก็ไม่ใหญ่ได้นะคะเออไม่ใหญ่บ่กัดเด้อค่ะเด้อไม่ใหญ่หักแขวแล้วกันยังว่า <laughs> เอาเอาพี่น้องเอาบอกมี่นี่ก็อยู่ดีๆเอาสวัสดีพี่น้องป้องปายเด้อค่ะเด้อที่กำลังรับส้มไล่สดไม่ใหญ่สีอยู่กันยังว่าเออ ติดตามกดแซ่กดสับหัวสิงไข่ไปพี่น้องเอ่ย <laughs> กะจักเว้าถือบ่ถือดอกพี่น้องเขาว่าสับหัวสิงไข่บ่แม่กะจื้อเขามาว่าเว้ายังก็เฮอล่ะ สับตะไคร้แม่ก็ว่าเจ้าจื้อได้แต่สับหัวสิงไข่สันดอกว่าสันดอกว่า <laughs> อาวัสดีพี่น้องป้องไปเด้อค่ะเด้อสวัสดีได้ยินแม่บ่เนาะค่ะเนาะได้ยินแม่บ่เนาะทักทายแม่เขามาแน่กันยังว่า <laughs> อันไปวัดไปว่าเด้อพี่น้องเด้อแม่สิสอนความเว้าว่าเออไปนี่ก็ อันสมัยตะกี้เนาะเออนี่นมแม่ <laughs> ลูกเต่ากับบ่มีดอกพี่น้องเอ้ยแม่ยังเป็นโสดซิงเกิลอยู่กันยังว่าเออสินสิเฮียสิถอดสิมพาดบ้ามันจังบ่เฮียล่ะเอ้ยเออ มันเป็นแต่ฝ่าผ้าแรงดูบ่เฮ้อกันยังว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวแม่สวัสดีพี่น้องป้องไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยกันยังว่าเนาะค่ะเนาะรถแสนสองพี่น้องเอ้ยราคาบ่แพงมาซื้อเอาเด้อมาซื้อเอาเด้อไม่ยังอยากขายอยู่ติดต่อเข้ามาเอ่อกดไลค์กดแชร์เด้อล่ะเด้อผู้อยู่ในเฮือนอยู่ในซ่านนั่นเอออย่านั่งอยู่เฉยๆเออกดไลค์กดแชร์ให้แม่พร้อมเด้อค่ะเด้ออืม สวัสดีพี่น้องป้องปายเด้อค่ะเด้อสวัสดีนะคะคุณเสกสรรวงมั่นนะคะมือนี้สิแจกปลาสลามแมนบ่เจ้า <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยแม่สิแจกฮอดปลาว่านพุ่นน่ะก็ยังว่าแต่แม่เอามาบ่ได้มันโตใหญ่พออดก็ยังว่าใส่รถอีแตกมาบ่หลมพี่น้องเอ้ยก็ <laughs> ก็ยังว่าก็ยังว่าเมื่อวานนี่เพิ่นแจกปลานิ่นพี่น้องเอ้ยเว้าพื้นเจ้าของแล้วให้เออหลานก็บอกว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้เพิ่นว่าอันมันไปจื้อเขาเว้ากันยังว่าพรุ่งนี้เพิ่นว่าแม่ก็จื้อเอาพรุ่งนี้แม่ก็มามื้อนี้แล้วจ้าเออได้ฟังเขาเว้าพรุ่งนี้เพิ่นว่าเออแม่ก็จื้อว่าเป็นมื้อนี้แล้วก็ว่าสิมานี่ล่ะได้บักมี่ก็ไม่สีขุมเนื้อกันยังว่า <laughs> แม่ว่าสิมาเอาปลานิ่นไปปนใส่สันดอกว่าสันดอกว่ากันยังว่าเออ บ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ยย่านได้ตลาดนี่ละแถวใกล้ๆนี่ละ <laughs> สิใส่ผู้ใดเนาะไปตึกไปสอนเอาพี่น้องปนเซปาซิวบ่ได้บ่เหอกันยังว่าอันวัดดีเด้อค่ะเด้อพี่น้องป้องปายนะคะเออเดี๋ยวแม่ยายสีทักทายก่อนเด้อค่ะเด้อสวัสดีเด้อค่ะเด้อสวัสดีพี่น้องซูหม่องบอนอยากได้รถขั้นโก้ขั้นงามเออมามงคลคาร์เซ็นเตอร์นะคะรถราคาถูกแสนสองเท่านั้นพี่น้องเอ้ยเฝ้าซื้อเอาเด้อค่ะเด้อสวัสดีจ้า เออวัดดีนะคะเออพี่น้องป้องไปสู้หม่องบอนเด้อค่ะเด้อกดไลค์กดแชร์ให้แม่สีนำนะ <laughs> เอามาพี่น้องมามาเว้าเล่นเว้าหัวเด้อค่ะเด้อแม่สิเว้าสู่ฟังเออมามงคลคาร์เซ็นเตอร์มีแต่ของได้ดีกันยังว่านี่ก็ดีพี่น้องเอ้ยอืม แถมนมน้ำเด้อพี่น้องเด้อซื้อรถคันนี้แถมนมให้พวงหนึ่งเออเอาบ่ครับพี่น้องเออโอ้ยเออ <laughs> เออมาเอาพี่น้องเอ้ยผู้ใดที่กำลังรับส้มอยากได้รถคันโกแนวนี้ทักทายเขามาหาแม่ยายสีเด้อค่ะเด้อทักทายเขามาของถือของโบดพ่อโลกกันยังว่ามาเบิ่งเอามงคลคาร์เซ็นเตอร์เดี๋ยวแม่สิโยสู่เบิ่งเนาะค่ะเนาะเออโยย้อนสู่ฟังแม่สิเอางัวเขาคอกมันคำมืดตื่นตามาราคาบ่แพงพี่น้องเอ้ยราคาแสนสองหมื่นเก้าพันบาทแสนสองหมื่นเก้าพันบาทมาเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยราคาถือโพดโพบังโม่บอกแต่งกันยังว่า <laughs> โอ้ยขี่ดีพี่น้องเอ้ยขี่รถล่วงลุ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 ไปเลยกันยังว่ารถขั้นโกกันยังว่าเออมีเงินสดไอ้ซื้อเอาเลยพี่น้องเอ้ยขายตัดไม่ใช่ขายตัดเอาไปขายทั้งอื่นก็ได้กำไรติดต่อไม่ใช่สีเขามาไม่ใช่สีอันทักเข้าไปแล้วพี่น้องเอ้ยเออทักเข้าไปแล้วติดต่อไม่ใช่สีนะค่ะเด้อเออรถตัดแนวนี้เออ อัน <laughs> ลืมเอาผ้ามาตัวลาลาเออลืมเอาผ้ามา เออ <laughs> แม่สิบัตรพาเคิงเออเอามาเอาพี่น้องเอออยากได้ราคาซ้ำใดแม่ขายถือโพดโพโลแล้วเด้อเออ อันจานเหมาเอ้ยจานเหมาเออมาแต่ใส่นอสดลูกอันสดลูกสุกรถพวงเออจานเหมาหุ่นพี่น้องเออจานเหมา <laughs> เอาเหมาเป๋าตุงเนาะค่ะเนาะคำน้องปลายอิสุลาลาเนาะค่ะเนาะเออวัดดีพี่น้องเด้อค่ะเด้อกดไลค์กดแชร์ให้แม่ยายสีน้ำยังว่านะคะเออราคาบ่แพงเดี๋ยวแม่สิเต้นสู่เบิงเด้อบันเด้อเออ อัน ยามฝนตกฝ่าห้องล่มอันไล่มา พายกะตาได้พี่น้องเอ่ยเนาะค่ะเนาะไปหาเก็บบักม่วงมาเฮ็ดบักม่วงแผ่นสันดอกว่า <laughs> ฝนตกห้ามพี่น้องเอ้ยขึ้นหน้าเบิดในเฮือนก็ได้บักม่วงแผ่นแม่ใหญ่สีเนาะค่ะเนาะสวัสดีพี่น้องป้องไปนะคะสวัสดีพี่น้องสุขูสุขคนเด้อค่ะเด้อที่กำลังรับชม Live สดแม่ใหญ่สีนะคะกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้ำเด้อค่ะเด้อเอออยากได้ปอกอยากได้ปลานะคะมื้อนี้แม่สิแจกปลาหางดอกยุ่ง <laughs> เออเอาไปกินลูกน้ำอยู่เฮือนเด้อบ่ได้มีเงินซื้อปลานิ่นมาแจกคือเพิ่นกันยังว่าเออว่าสิมาเอาปลานิ่นไปซุปใส่บักมี่สันเด้ว่าเออบ่พระมาบ่ท่านซอยพี่น้องเอ้ยกันยังว่า <laughs> เออ เอาเอาพี่น้องเอาแม่สิโยย่อนสู้เบิงมีผู้ใดทักแม่เขามาบ่ลาเอออ่านซอยแม่ในเด้อตาแห่งบ่เห็นหุงอยู่พี่น้องเอ้ยแต่แนวอื่นนี่เห็นดี ดีกันยังว่าเออบ่เห็นแต่เปิดไฟนี่ข้ามหอดกระถึก <laughs> แม่นอยู่บอกอลาวีลูกแม่เอออลาวีลูกแม่เออตาดิบ่ค่อยเห็นหุงดอกแต่แนวบางแนวนี่ <laughs> เออเว้าก็เว้าเล่นเว้าหัวสันดอกพี่น้องเอ้ยพอได้หัวพอได้ม่วนเนาะค่ะเนาะอย่าซีเรียสมันเด้ออย่าซีเรียสมันเด้อมันบ่แม่นยุ่งเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> บ่แม่นยุ่งอย่าไปหาซีเรียสเออเอาสวัสดีพี่น้องเนาะค่ะเนาะสวัสดีเด้อค่ะเด้อเอาเพลงไหนละล่ะเออขอเพลงแม่เข้ามาเด้อแม่สิโยย้อนสู้เบิ่งบานนี้เออ สิได้โตนห้านเด้อพี่น้องเด้อเออมาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยมีไงสีอยู่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นี่ล่ะทักทายเข้ามาเดี๋ยวให้เลขแขนมีไงสีทักหาเด้อค่ะเด้อผู้ใดสนใจนะคะเออแสนสองหมื่นเก้าพันบาทแสนสองหมื่นเก้าพันบาทถึกโพดโพบอกโม่บอกแต่งกันยังว่าพี่น้องเอ้ยบอกมีไงสีคุมเหนือมีสาคุมไตมาเอาเด้อ <laughs> เออผู้ใหญ่บ้านอบตอบตมาซื้อเอากับยายสีพี่น้องเอ้ยลดราคาบ่แพงลดถือกถือกันยังว่าพี่น้องเอ้ยเออ มาเบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อพี่น้องเอ้ยที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ ใส่ละเพลงแม่ แม่ว่าสิโยสู่เบิง สิโยแต่สิฟ้าไปเอางัวเขาคอกได้ล่ะเด้อเออทักทายยายสีเข้ามาได้นะคะ เออใส่ละเพลงแม่เออ เอาพี่น้องเอามาเด้อผู้ใดสิกินซุปบักมี่กับยายสีมะแรง คือเม็ดอิ่มซิมละลาบาดนี่เฮ้อ มันแม่นอันนี่บ่ล่ะเออ แม่คือหลงสาว <laughs> ว้ายว่าสิเปิดเพลงสู่ฟังละมิดอิ่มซิมละพี่น้องเอ้ยเออหวัดดีพี่น้องปองปายเด้อค่ะเด้อที่กำลังรับชม Live สดมาเยสีอยู่เด้อค่ะเด้อมาเบิ่งเอารถ Vios คันโก้นะคะนะเออมาเบิ่งเอาเมสีผ้าเบิ่งเนาะค่ะเด้อมงคลคาร์เซ็นเตอร์จัดให้มีแต่คันโกโก้คันงามๆ อ้าวแม่สีโยย้อนสู่เบิ่งได้บาดนี้ อันเดียวพอสิ Live สดได้บัดนอลานอแม่นบ่ล่ะเอออีกจักวางจักข้าวเด้อค่ะเด้อสิพ่อกับคุณมงคลจุลทัศน์ได้บานนี่เออ บอดใหญ่แห่งมงคลคาร์เซ็นเตอร์ได้สดคือกันพี่น้องเอ่ยมาเบิ่งเอาเด้อว่าหันอันหัวหน้าโต้งเนาะค่ะเนาะเพิ่นมา Live สดอันส่งตรงมาจากสาขาอำนาจเจริญไม่ใหญ่สีก็ไล่อยู่สำนักงานใหญ่เอออาบานต่อไปไม่ใหญ่สิขายถือขายถือมื้อนี้ขายมีแต่รถคันถึกๆเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งเอาเด้อเออสวัสดีเด้อค่ะเด้อพี่น้องป้องปายสุหมองบอนนะคะเอาย่ายสีสิโตนห่านได้ป่ะนี่มาสีคำมั่วสีเขาคอกพี่น้องเอ้ย โอ้ยลามไหวแต่เว้นบ่ได้ไปเคียนกินน้ำอยู่เออ ใส่ลูกใส่เต้ากันยากพี่น้องเอ้ย โอ้ยเพ่งกันเน่าแต่ทีวีขับปลา <laughs> เอาดังแล้วตัวละเออ จวดจวดพี่น้องจวดจวดเออ อ่านมาเด้อพี่น้องเด้อ อ่านย่ายสีผ้าโยผ้าย้อนที่ตนห่านนะเด้บานนี้พี่น้องเอ่ยเออ <laughs> เออสวัสดีเด้อล่ะเด้อสวัสดีพี่น้องคือเออ เสียรถมือนี่แถมฮอดบอกมีนะคะเออ มาเบิ่งเอา <laughs> สวัสดีที่เขาล่ารับส้มไหลสนไม่ยายสีเด้อค่ะเด้อเออกดไลค์กดแชร์นะคะคุณเฉลิมพงษ์เนาะค่ะเนาะเออ สอยสอยพี่น้องฟังสอยนกแต่แต่บินความไปคอดเออ นกแต่แต่บินความไปคอดผู้ใดบ่หูจักรถ vios ถึกถึกมาว่าไม่ยายสี <laughs> เอามาพี่น้องมากดไลค์กดแชร์กดหัวขวัญเด้อค่ะเด้อสอยสอยพี่น้องฟังสอย หลานสาวไปใส่คือบ่เห็นครับมื้อนี้เออเดี๋ยวมื้อหน้าแม่จะพามาเบิ่งเด้อล่ะเด้อ <laughs> หลานสาวแม่มีแต่อีงามๆสะดอกว่า เออ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เอาบ่ออนลาวี่ <laughs> พันดีพี่น้องเอ้ยซุปแซ่บเออ แม่ขายรถเด้อบ่ได้ขายบอกมี่ <laughs> เอามาเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยรถราคาถูกเด้อค่ะเด้อมงคลคาร์เซ็นเตอร์ สิได้โตนห่านเด้อพี่น้องเอ้ยเฮียแตกเฮียแตนไปเอางัวเขาคอกซะก่อนติดต่อเข้ามาเด้อค่ะเด้อแม่ยายสีสิส่งเบอร์ให้เด้อค่ะเด้อเลขแขนแม่ยายสีเออ เดี๋ยวเด้อแม่ให้เบอร์เพิ่นก่อน <laughs> อ้าวหวัดดีพี่น้องปองปายสู้หมองบอลนะคะเด้อเอออยากได้รถขั้นโกขั้นงามมามงคลค่าเซ็นเตอร์สันดอกว่า สันดอกว่าเออ อ่ะกดไลค์กดแชร์ให้แม่เด้อค่ะเด้อกดไลค์เด้อ ผู้ใดเข้ามากดไลค์กดหัวขวัญนะคะ เออ ได้ตาอย่างเนาะล่ะเนาะทางพุ่น
ตาเอาไปเพศเขามาต่อมาส่ง
<laughs> ไม่ใช่หลดไปหลงไว้อยู่วัดสนอกว่าเข้ามาส่งหลาน <laughs> เออ ไปเพ่นกะลงไว้ อ่ะวัดดีเด้อพี่น้องเด้อ อันวัดดีพี่น้องป้องปายนะคะอยากได้รถงามขั้นโก มงคลคาร์เซ็นเตอร์เท่านั้นพี่น้องเอ้ยมงคลคาร์เซ็นเตอร์เท่านั้น อ่ะโยย้อนไปน้ำกันลาเออผู้ใดอยู่ห้วนเด้อค่ะเด้อเลิกงานก็มาเบิ่งเอา <laughs> เอาเอาแม่สรุปราคาก่อนล่ะเออเอากระตาหมากมาแย่ไว้โอ้ยเฮียแตกเฮียแตนพี่น้องเอ้ย ราคาถูกนะคะเด้อ รถ vios อยากหู้ว่ามาตรฐานซ้ำใดเขามาเบิ่งเอากับแม่ใหญ่สีอยู่มงคลคาร์เซ็นเตอร์มงคลคาร์เซ็นเตอร์ผู้ใดกำลังรับส้มอยู่เด้อค่ะเด้อรถ vios ขั้นโกขั้นนี้แม่ขายแสนสองเท่านั้นพี่น้องสองพันอันแสนสองอันหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นพี่น้องเอ้ย อืม อายุเอาเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ราคาถึงจังซีมีบอดูนะคะมาเบิ่งเอานะคะเด้อ เด้งได้เด้งดีให้ก็ลูกสิ้นเด้อพี่น้องเด้อดีเด้อ นมไม่ยสีเด้อค่ะเด้อ <laughs> ผู้ใดอยากเอามงคลคาร์เซ็นเตอร์แถมให้เป็นพ่วงหยังก็ลา